การจดทะเบียนสมรสทำให้ดวงเปลี่ยนได้ไหมคะ ในกรณีที่เขาจดทะเบียนสมรสใช่ไหมดวงเขาก็จะขึ้นทันที แต่ในกรณีกลับกันที่ทั้งคู่จดทะเบียนหย่าอย่างกรณีล่าสุดอย่างเงี้ยดวงทั้งคู่จะตกทันที ตัวดวงอ่ะมันไม่สนหรอกว่าคุณชอบใคร แต่มันเลือกคนที่ใช่ตามความสมพงษ์ของตัวดวงเสมอครับ
เรียกว่าปิดจบไปด้วยดีสำหรับกรณีของนักร้องดังหนุ่มกะลาและอดีตภรรยาจูนเพ็ญชุลี ที่ก่อนหน้านี้หนุ่มกะลาพร้อมนายเดชากิติวิทยานันท์หรือทนายเดชาประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์เดินทางมายังศาลเพื่อไต่สวนมูลฟ้องคดีที่หนุ่มกะลามอบหมายให้ทนายเดชายื่นฟ้องจูนเพ็ญชุลีและคนใกล้ชิดสองคนข้อหายักยอกเงินของห้างหุ้นส่วนจำกัดก่อนโอนเงินเข้าบัญชีส่วนตัวโดยทุจริตรวม สี่ร้อยห้าสิบสอง ครั้งเป็นเงิน หกสิบหก ล้านบาท ซึ่งภายหลังทั้งสองฝ่ายออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนหนุ่มกะลากล่าวว่าหลังจากได้คุยกันเมื่อคำนึงถึงครอบครัวแล้วทางที่ดีที่สุดคือถอนฟ้องและตกลงกันในเรื่องที่จะดูแลลูกสาวกันต่อไปหาจุดที่ดีให้กับลูกโดยทั้งคู่ยอมวางทิฐิของแต่ละฝ่ายลงเพื่อจุดมุ่งหมายเดียวเพื่อให้ลูกได้ประโยชน์ที่สุด ด้านจูนกล่าวว่าหลังจากไกล่เกลี่ยกันแล้วตนเองโล่งใจที่เคลียร์กันได้ลงตัวตนเองและหนุ่มกะลาเห็นประโยชน์ของลูกเป็นสำคัญอันไหนยอมได้ก็ยอมอันไหนถอยได้ก็ถอยส่วนข้อตกลงนั้นได้มีการพูดคุยกันมาก่อนแล้วว่าต้องการอะไรแบบไหนซึ่งข้อตกลงนี้ตนคิดว่าเหมาะสมแล้วส่วนเรื่องคดีและการดูแลบุตรทั้งคู่ที่สามารถตกลงได้แล้วศาลท่านก็เมตตาเป็นคนไกล่เกลี่ยให้และคดีความต่างๆก็ได้เคลียร์กันเรียบร้อยซึ่งทั้งคู่ได้นัดกันไปหย่าในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมาส่วนกรณีที่มีการฟ้องบุคคลที่สามนั้นยังคงเหมือนเดิม ล่าสุดโหรลักยิ้มได้ออกมาตอบคำถามชาวเน็ตเรื่องการจดทะเบียนสมรสและจดทะเบียนหย่าว่ามีผลกับดวงหรือไม่โดยโหรลักยิ้มได้ยกตัวอย่างคู่ของหนุ่มกะลาและจูนเพ็ญชุลีพร้อมบอกว่าถ้าคู่ไหนสมพงษ์มากการจดทะเบียนจะเสริมดวงกันแต่ถ้าคู่ไหนไม่ได้สมพงษ์การจดทะเบียนก็จะไม่มีผลอย่างเคสหนุ่มกะลาและจูนอดีตภรรยาทั้งคู่มีดวงสมพงษ์กันในกรณีที่จดทะเบียนสมรสดวงเขาก็จะขึ้นทันทีแต่ในกรณีที่ทั้งคู่จดทะเบียนหย่าดวงทั้งคู่จะตกทันทีอย่างน้อยประมาณหนึ่งปี
การจดทะเบียนสมรสทำให้ดวงเปลี่ยนได้ไหมคะ
เรียบร้อยดีครับ เรียบร้อยดี
มีเงื่อนไขอะไรเพิ่มเติมไหมครับพี่หนุ่มครับ
ไม่มีครับตามตามที่ตกลงตามนั้นเลยครับ
เอาจริงมันก็หวิววิวนิดนึงเนาะมันก็ใจหายนิดนึงอะมันมันนานแต่ว่าก็ก็อันนี้ก็เป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้วแล้วเราก็เออรู้สึกเออสบายใจที่มันจบสักทีอะไร
ถ้าเกิดคู่ไหนเขาสมพงษ์มากเนี่ยการจดทะเบียนจะเสริมดวง แต่ถ้าคู่ไหนไม่ได้สมพงษ์อะครับจดทะเบียนมันก็ไม่ได้มีผลอะไรกับตัวดวง เคสที่เรายกตัวอย่างอย่างเรื่องเคสพี่หนุ่มพี่จูนน่ะคือพี่หนุ่มพี่จูนเขาเป็นคนดวงสมพงษ์ในกรณีที่เขาจดทะเบียนสมรสใช่ไหมดวงเขาก็จะขึ้นทันที แต่ในกรณีกลับกันที่ทั้งคู่จดทะเบียนหย่าอย่างกรณีล่าสุดอย่างเงี้ยดวงทั้งคู่จะตกทันที เป็นเวลาอย่างน้อยประมาณหนึ่งปี เพราะว่ามันเหมือนขาดเสาค้ำกันและกันอะคือคนเราอะครับเวลามันหมดรักกันใช่ไหมมันก็อยากจะเลิกลาเลิกล้างกันไป แต่ว่าเรื่องของคำว่าดวงสมพงษ์อะมันเกิดจากอดีตชาติที่เคยร่วมกันมา เพราะฉะนั้นมันสมพงษ์แบบไหนมันก็สมพงษ์แบบเดิมตลอดชีวิตแหละครับ
ทั้งนี้โหรลักยิ้มยังบอกอีกว่าตัวดวงมันไม่สนหรอกว่าคุณชอบใคร คำว่าดวงสมพงษ์มันเกิดจากอดีตชาติที่เคยร่วมกันมา เพราะฉะนั้นมันสมพงษ์แบบไหนมันก็สมพงษ์แบบเดิมตลอดชีวิต มันเลือกคนที่ใช่ตามความสมพงษ์ของตัวดวงเสมอ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเจอคนดวงสมพงษ์ดวงเราก็จะขึ้น แต่ถ้าคนนั้นดวงขัดกับเราดวงเราจะตกแต่ถ้าเกิดฐานดวงเราดีเราก็จะรอด แต่ถ้าฐานดวงเราไม่ดี ดวงเราก็จะล้มทันที
ตัวดวงอ่ะมันไม่สนหรอกว่าคุณชอบใคร แต่มันเลือกคนที่ใช่ตามความสมพงษ์ของตัวดวงเสมอครับ ซึ่งในกรณีที่เราเสียคนที่ดวงสมพงษ์ไปแล้วดวงเราตกเนี่ยมันก็จะแสดงผลประมาณสามอย่างก็คือ เจ็บไข้ได้ป่วยเงินทองฝืดเคืองการงานมีปัญหา หรือคนรอบตัวเจ็บป่วยหรือเสียชีวิตครับแล้วเราก็ได้แต่เป็นกำลังใจให้ทุกๆคู่ที่มีความรัก แล้วก็อาจจะถึงวันที่ต้องเลิกลากันไปก็ถือว่าให้อภัยซึ่งกันและกันครับผมเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเจอคนดวงสมพงษ์ดวงเราก็จะขึ้น แต่ถ้าคนนั้นดวงขัดกับเราดวงเราก็จะตก ในกรณีกลับกันถ้าเราเสียคนที่ดวงสมพงษ์ไป ดวงเราก็จะตก แต่ถ้าเกิดฐานดวงเราดี เราก็จะรอดแต่ถ้าฐานดวงไม่ดี ดวงเราก็จะล้มทันทีครับ ซึ่งหลักอยู่ตรงเนี้ยเวลาคุณมองอะมองง่ายมากมองจากมงคลสามสิบแปดประการครับก็คือข้อแรกไม่คบคนพาลคบบัณฑิตบูชาคนที่ควรบูชาใช่ไหมในหลักโหรน่ะก็จะตีระนาบเลยก็คือ ไม่คบคนที่ขัดดวง เข้าใกล้คนที่เสริมดวง สุดท้ายแล้วก็ขอให้คุณได้พบคนที่เสริมดวงคุณเสริมชะตาคุณทำให้ชีวิตคุณรุ่งเรืองขึ้นครับอย่าลืมศึกษาธรรมะแล้วก็เป็นคนดีทุกๆวันครับผม
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ